สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้รายการ Rag ดราม่านะครับเราจะมาเริ่มรายการกันด้วยเรื่องของดราม่าในกลุ่ม RO นะครับซึ่งดังมากในกลุ่ม RO เซิร์ฟทอแต่ว่าจริงๆแล้วดราม่าตรงนี้นะครับเป็นดราม่าที่มาจากเซิร์ฟเถื่อน แล้วมันจบไม่ลงก็เลยไปโพสต์ในกลุ่ม RO ทุกกลุ่มนะครับแต่กลุ่มที่มีผลตอบรับดีที่สุดก็คือกลุ่ม RO Serve ทอนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยแคปไม่ทันตอนแรกก็ว่าเดี๋ยวจะมานั่งแคปตอนเช้านะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยพอจะมานั่งแคปเนี่ยปรากฏว่าเขาเคลียร์กันลบโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือโพสต์แค่ไม่กี่ส่วนที่เหลืออยู่และก็จะเป็นโพสต์แบบหลังจากนั้นแต่ว่าโพสต์ที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์เนี่ยยังเก็บไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยใครที่ตามดราม่าตอนนั้นทันอ่านเม้นทันหรือแบบเฮ้ยมีข้อมูลที่อ่านมาตอนนั้นแล้วมันพีคมากเนี่ยแต่ผมไม่ได้ใส่มาในคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนนะครับช่วยกันพิมพ์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอ 20 ไลค์เป็นกำลังใจให้กับรายการ Rag ดราม่าด้วยนะครับก็เหตุการณ์นะครับก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขามาโพสต์ในกลุ่ม RO บอกว่าขออนุญาตแอดมินกลุ่มโพสต์ประจานต้นเหตุเนี่ยเกิดจากความสงสารนะครับเพราะว่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขารู้จักเนี่ยได้มาขอยืมตังค์ก็ตอนแรกก็ไม่เชิงขอยืมหรอกเพราะว่าเป็นความสงสารของตัวเขาก่อนนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าเน็ตเนี่ยจะโดนตัดตอนเที่ยงคืนมียอดค้างชำระเนี่ย 1,200 อ่ะเจ้าตัวเนี่ยเขาก็สงสารครับเขาก็เลยให้ยืมไปก่อนเสนอตัวให้ยืมด้วยนะอีกฝ่ายไม่ได้เข้ามาขอยืมทีนี้เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวคืนให้ภายในเวลา 2-3 วันนะเสร็จแล้วก็แบบ สงสารไงก็แบบเฮ้ยมีตังค์กินข้าวไหมเดี๋ยวโอนเพิ่มให้นู่นนี่นั่นนะครับก็รวมแล้วเนี่ยโอนเข้าไปให้ 1,900 เสร็จแล้วถัดมานะครับผ่านไปจนถึงวันที่5เดือนถัดไปเนี่ยก็คือเกินแบบเกือบมา2อาทิตย์แล้วนะเกินมาเกือบ2อาทิตย์แล้วตัวผู้หญิงเนี่ยเขาก็ขายของในเกมได้ ก็ได้เงินมาอีก 5,000 นู่นนี่นั่นฝ่ายชายนะครับทักเข้ามาขอยืมเงินเพิ่มอีก 4,000 บาท แต่ทีเนี้ยตัวผู้หญิงก็แบบว่าให้ได้แค่ 2,000 ก่อนอะไรแบบนี้เสร็จแล้วก็ผ่านไปนะครับรวมกันทั้งหมดแล้วก็คือให้ยืมไปประมาณเกือบ 4,000 ทีนี้ฝ่ายชายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอวันที่18กุมภาพันธ์นะเดี๋ยวคืนให้เพราะว่าจะได้เงินจากโครงการเราชนะเดี๋ยวเราจะโอนคืนให้นะนู่นนี่นั่น แล้วก็ขอยืมเงินเพิ่มอย่างงู้นอย่างนี้ก่อน ก็เลยแบบว่าสรุปแล้วก็คือโอนเงินสดเพิ่มให้นู่นนี่นั่นไป เสร็จแล้วนะครับก็มาถึงวันที่เขาโพสต์ ก็ไม่คืนครับผมบอกว่าตัวผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ดีแล้วก็หลอกใช้เขานะครับแล้วก็เลยบล็อกแล้วก็ไม่คืนเพราะผู้หญิงปากไม่ดีบล็อกเลยผู้หญิงเขาก็งงครับเฮ้ยเขาทำอะไรผิดวะยังแบบทำไมโดนยืมเงินแล้วไม่คืนมีข้ออ้างในการไม่คืนเงินก็คือปากไม่ดีด้วยอย่างนั้นเหรอ อะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องปากไม่ดีเนี่ยก็มีบ้างเขาก็ยอมรับแต่ก็คือเป็นเพราะว่าต่างคนต่างปากไม่ดีใส่กันอะไรแบบนี้แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้ามาเคลียร์เงินคืนเนี่ยจะลบโพสต์ให้นะครับไม่ได้อยากมีเรื่องเลยและเขาก็แนบรูป Facebook แนบบัตรประชาชนและก็สลิปการโอนและก็แชททุกอย่างเอาไว้นะครับว่าเนี่ยเราคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้นะในแชทนู่นนี่นั่นแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขามีแชทมีอะไรด้วยนะครับก็บอกว่าเป็นคนที่คุยกันเคยคุยนะครับตอนที่ช่วงแรกๆที่ยังคุยกันปกติเนี่ยก็แบบที่รักนู่นนี่นั่นขอยืมก่อนนะเดี๋ยวจะต้องเอาไปจ่ายค่าห้องค่าชาบูหลานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับก็ มีการบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอสัก 2-3 วันได้ไหมเดี๋ยวขายหมวกก่อนแล้วเดี๋ยวโอนคืนให้นู่นนี่นั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็พอหลังจากนั้นก็คือถึงตอนขั้นตอนการทวงตัวผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย 2,000 นะครับรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะคืนวันที่18แล้วอีกยอดอื่นๆเนี่ยจะคืนวันไหนอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอีกยอดสิ้นเดือนก็คือสิ้นเดือนกุมภาอะไรแบบนี้ครับผู้หญิงเขาก็โหสิ้นเดือนเลยเหรออย่างเงี้ยผู้ชายก็พิมพ์กลับมาว่าจริงๆเนี่ยจะคืนตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าผมมันไม่ได้ยืมแล้วผมก็ไม่ได้ขอด้วยแล้วก็ตอนให้เนี่ยบอกด้วยว่าถ้ามีค่อยคืน แล้วก็มาถึงยอดอีกอันนึงก็คือ 1,922 บาทเนี่ยเขาก็ถามว่าแล้วจะคืนวันไหนไอ้ยอด 1,922 เนี่ยเขาบอกว่าขอไม่คุยนะครับคุยไปหมดแล้วไม่จุดจุดจุดเรื่องของผมนะครับซึ่งสรุปก็คือว่าจบไม่สวยนะครับเรื่องนี้ตอนให้ยืมนี่ก็ยืมได้พอตอนทวงคืนก็คือมีปัญหาตอนคืนนั่นเองครับผู้หญิงเขาก็เลยมาโพสต์ทีนี้เนี่ยก็ ในกลุ่มทอเนี่ยเป็นดราม่าที่ popular มากนะครับคอมเมนต์มากกว่าพันเมนต์แล้วก็มีทั้งผู้หญิงออกมาโพสต์และผู้ชายก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าให้มองต่างมุมแต่อันนี้พอดีแคปไม่ทันครับก็ มีคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่พอจะมีส่งเป็นหลักฐานค้างอยู่ในพวก ตามกลุ่ม LINE กลุ่มเฟซกลุ่ม Discord อะไรเงี้ยก็คือตัวผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าผมตัดสินใจที่จะไม่คืนนะครับพอดีอยากดังครับผมแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ดีมากนะครับผมเสียอะไรไปเยอะผมไม่คืนครับเงินแค่นี้ผมก็ไม่คืนรอเป็นประเด็นไปสัก 2-3 ค่อยว่ากันครับ ก็คือไม่คืนนั่นเองครับแล้วก็มีคอมเมนต์ที่ ออกมาวิจารณ์มากมายครับว่าเอ้ยมันอย่างนี้มันไม่ถูกนะนู่นนี่นั่นคือตัวผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่เขียนประโยคในแชทด้วยตัวเองว่าขอยืม แต่ผู้ชายบอกไม่ได้ขอยืมคอมเมนต์ทั้งหลายก็เนี่ยครับรูปเนี้ยคุณเขียนว่าขอยืมใช่ไหมแล้วคุณขอยืมหรือเปล่าครับฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ได้ขอยืม ประมาณนี้ครับผมแต่ผมแคปไม่ทันต้องขออภัยด้วยเสร็จแล้วก็มีคนเสนอตัวครับผมว่า เราจะมาทำไลฟ์คุยกันตรงๆให้ทั้งฟังฝ่ายชายและฝ่ายหญิงแล้วก็ติดต่อฝ่ายชายฝ่ายหญิงเพื่อมาเคลียร์กันในคืนนั้นตอน 2 ทุ่มนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมฝ่ายหญิงเนี่ยก็ออกมาขออนุญาตคืนเครดิตให้คุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนื่องจากว่าเขาโอนเงินคืนมาให้แล้วจำนวน 3,922 บาทขอบคุณมากๆที่ยอมคืนแต่โดยดีจริงๆแล้วคืนตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวก็จบแล้วอะไรแบบนี้ไม่น่าดันทุลังเลยหยอกนะคะ ส่วนโพสต์ต่างๆที่โพสต์ไปเนี่ยเดี๋ยวลบให้ตอนเที่ยงคืนขออนุญาตแคปเก็บหลักฐานไว้ก่อนนะคะและคอมเมนต์ในโพสต์คืนเงินเรียบร้อยเนี่ยก็บอกว่าไหนพี่เขาบอกว่าจะไม่คืนยังไงล่ะน่าจะไม่ให้สุดนะแล้วคนก็เข้ามาโต้ตอบว่า ก็เจ้าตัวเข้ามาเม้นโชว์หน้าขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่คืนเงินเนี่ยเขาอาจจะต้องไปโรงพักแน่ๆเลยครับเจ้าตัวที่เป็นฝ่ายชายก็มาตอบนะครับว่าฮ่าฮ่าฮ่าครับผม เสร็จแล้วเขาก็มาคอมเมนต์เพิ่มนะครับสำหรับเจ้าตัวฝ่ายชายก็บอกว่าขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป 3BB แล้วแหละ หาพนักงานที่ให้มีคนล็อกอินเข้าแอป มารีเราเตอร์นะครับก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยมีการล็อกอินเข้าไปใน 3BB ด้วยเพื่อดูยอดว่าฝ่ายชายเนี่ยได้เอาตังค์ไปจ่ายค่าเน็ตจริงหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์เพิ่มนะครับว่าจบเคสหนึ่งไปแล้วเนี่ยจบเคสคืนตังค์แล้วอ่ะต่อไปนะครับจะมีเคสหมิ่นประมาทฝ่ายชายด้วยนะครับใครพิมพ์จนถึงขนาดหมิ่นประมาทเนี่ยก็ซวยไปนะครับโดนฟ้องแน่ๆซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าใช่ครับมีพอควรเลยก็ตอนนี้ผมก็ไล่แคปเรียบร้อยแล้วนะครับผมและฝ่ายหญิงก็ออกมาคอมเมนต์อีกรอบนะครับว่าเป็นยังไงล่ะคะมาไล่ขู่คนอื่นเขาเนี่ยคิดว่ารู้จักทนายอยู่คนเดียวเหรอคะคุณเป็นคนมาให้โพสต์เองด้วยนะคะหลักฐานมีค่ะคืนเงินแล้วก็ใช่แต่ว่าตอนที่คุณไลฟ์สดเนี่ยคุณไลฟ์เข้าข้างตัวคุณเองนะครับแล้วก็เป็นของคนของพวกคุณเองนี่แหละสัมภาษณ์เข้าข้างกันทั้งนั้นนู่นนี่นั่น นี่ยังแคปเก็บหลักฐานไม่ครบเลยนะคะมาเร่งให้ลบใหญ่โตเลยค่ะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบนะว่าตอนยืมเนี่ยไม่อยากจะจ่ายนะครับแต่พอจ่ายคืนเนี่ยก็จะมาไล่ฟ้องนะครับที่ยอมคืนก็คงเพราะว่าโดนประจานหรือเปล่าเสร็จแล้วก็ เป็นรูปในกลุ่ม Chaos นะครับว่าฝ่ายชายเนี่ยออกมาโพสต์นะครับว่าสวัสดีครับผมผมเนี่ยโอนเงินคืนให้เมื่อวานตั้งแต่ตอนทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งทางผู้รับเงินเนี่ยไม่ยอมทำการลบโพสต์ซึ่งแสดงถึงความเสียต่อผมและต่อหน้าทารกำนันนะครับซึ่งตัวเองเนี่ยก็ได้รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วซึ่งมีทั้งรูปบัตรประชาชนรูปภาพที่บ่งบอกว่าเป็นตัวผมนำมาซึ่งความเสียหายต่อทานกำนันด้วยนะครับผมแล้วก็ลงเวลาไว้ตอน 5:24 น. Chaos นะครับหรือกลุ่ม Chaos นั่นเองเสร็จแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเห็นคุณผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเขาจะลบให้ตอนเที่ยงคืนหรือเปล่าหรือว่าเราอ่านผิดไปฝ่ายชายนะครับก็ออกมาตอบว่าใช่ครับมันเป็นนิสัยเขาครับอันเนี้ยผมมีสิทธิ์เรียกร้องตามกฎหมายนะครับมันเป็นการทำให้เสียชื่อเสียงเพราะว่าเขารู้แล้วว่าผมเนี่ยได้ทำการชำระหนี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีพี่ที่เขาให้คำปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมทำแบบนี้ไว้เฉยๆนะ แล้วฝ่ายหญิงก็ออกมาตอบกลับนะครับว่ากำลังไล่ลบโพสต์อยู่ค่ะแต่ว่าขอแคปก่อนนะคะจะเอาตามใจอย่างเดียวไม่ได้หรอกทีคุณบล็อกฉันไปอ่ะก่อนจะชดใช้เงินคืนอ่ะยังไม่ว่าอะไรเลยนะเสร็จแล้วฝ่ายชายก็ออกมาคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่าไม่ต้องลบก็ได้ครับผมยิ่งนานน้ำหนักยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ขอบคุณข้อความนี้ด้วยนะครับเป็นหลักฐานไว้จงใจว่าจะไม่ลบนะ และสมองมีไหมครับผมแยกแยะไม่ออกเหรอว่าไหนคือเรื่องบล็อกอีกอันคือเรื่องทางกฎหมายคิดซะว่าได้มาเที่ยวแล้วกันนะครับไกลหน่อยซึ่งก็หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องศาลนะครับเดี๋ยวฝ่ายหญิงก็จะได้เข้ามาที่ศาลตามหมายเรียกนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือซะว่ามาเที่ยวแล้วกันฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าไปดูกลุ่มทอก่อนค่ะลบไปแล้วเพิ่งแคปเสร็จขอแคปแป๊บนึงนะงงจังเลยคุณมันควรให้มาโพสต์เองไม่ใช่เหรอสักครู่นะคะเดี๋ยวลบให้ค่ะแล้วฝ่ายชายก็บอกว่าฝั่งนู้นมีคนรู้กฎหมายนี่ครับลองไปถามดูนะส่วนผมเนี่ยนอนรอแล้ว และฝ่ายชายก็มาดันโพสต์ในอีก 19 นาทีให้หลังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับดราม่าตรงนี้เนี่ยก็จบกันไปแค่ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม แต่ก็คือต้นเรื่องของดราม่านี้เนี่ยมันมาจากเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟหนึ่งครับ แล้วก็โพสต์ไปทั่วทุกกลุ่มที่เป็นกลุ่ม RO เลยครับผม และดราม่าเรื่องนี้จะจบยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้รายการ Rag ดราม่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดดราม่าสนุกสนุกมันๆในวงการ RO แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับผม